สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พลังบวกทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเนาะขอบคุณนะคะ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือกำลังใจจากคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะสำหรับ วีวี News เนาะช่อง วีวี News ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องด้วยความอบอุ่นด้วยความเป็นกันเองนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ ขออนุญาตอัปเดตใหม่สำหรับ FC พลังบวก ของหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะคะ ศิลปิน เพลงกอดใจให้หล่าแน๊เนาะซึ่งเมื่อคืนเนาะแอดไลฟ์ไปไลฟ์สดไปแอดก็ได้อัปเดตไปประมาณว่า ปล่อยเพลง ปล่อย TESER ไม่ใช่ปล่อยเพลงสิ ปล่อย TESER นะคะ TESER กอดใจให้หล่าแน๊ วันพรุ่งวันนี้เนาะ23 23 เดือน 12 2566 นะคะ ซึ่งเป็นวันดีฤกษ์งามยามดีเนาะแอดก็ได้พูดไปประมาณว่าอัปเดตไปประมาณว่า 9.09 จริงๆแล้วนะคะ เป็นเวลา 9 นาฬิกา 9 นาฬิกาเลยนะคะ 9 โมงเช้านี่แหละของวันนี้นะคะ ซึ่งแอดก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูในเพจนะคะ เพจบ้านฮักเป็ดน้อย ซึ่งผู้ดูแลหลักก็คือคุณทวัชชัยศรีลาดเรานะคะ ได้อัปเดตข้อมูลนะคะ ปล่อย TESER นะคะ ปล่อย TESER เพลงกอดใจให้หล่าแน๊เนาะเวลา 9.00 น.นะคะ อัปเดตใหม่นะคะ ขออนุญาตอัปเดตใหม่เนาะพวกเราก็อย่าลืมเนาะอย่าลืมรอเชียร์รอปั่นกันเนาะในเวลาอีกไม่นานนะคะ นับเวลาถอยหลังได้เลยเนาะอย่าลืมนะคะ กอดใจให้หล่าแน๊นะคะ รอเชียร์รอปั่นปักหมุดรอเลยเนาะ TESER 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 ก่อนนะคะ นี่แหละรอมานานรอมานานเนาะก็จะได้มีโอกาสเชียร์กันแล้วพวกเรานะคะ กอดใจให้หล่าแน๊กอดใจให้หล่าแน๊ อย่าลืมนะคะ รอเชียร์รอปั่น พวกเรา FC พลังบวก ก็จะมีความสุขในการเชียร์นะคะ จะมีความสุขในการเชียร์ เพราะฉะนั้นก็ปั่นยาวไปนะคะ พร้อมกับวันที่ 25 ก็จะรออะไรคะ รอเพลงเต็มเนาะ MV 25 นี่เขาจะปล่อยซิงเกิลมาแบบเต็มเต็มรูปแบบนะคะ รอเชียร์รอปั่นกันเนาะ หน้าหนาวแล้วบรรยากาศก็ กำลังดีนะคะ แล้วก็น่าจะมีก่อนเดินทางวันที่ 25 ก็จะเป็นแบบมาลัยน้ำใจ มาลัยน้ำใจส่งท้ายปี 66 ร้อยมาลัยกอดใจให้หล่าแน่ก็ทางคุณธวัชชัยเนาะผู้ดูแลหลักช่องบ้านฮักเป็ดน้อย ก็ได้ ออกมาโพสต์นะคะเมื่อ 38 นาทีที่ผ่านมานะคะ บอกว่าประมาณว่ามาลัยน้ำใจส่งท้ายปี 66 ร้อยมาลัยกอดใจให้หล่าแน่ขอเชิญพ่อพ่อแม่แม่นะคะ พี่ๆน้องๆ พ่อฮักแม่ฮัก FC ทุกๆท่าน มาร่วมกันทำมาลัยเพื่อมอบให้น้องหล้าลำละครอินสีเชียงใหม่ ร่วมทำบุญสร้างบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ยกเสาเอกเสาโท ฉลองเพลงกอดใจให้หล่าแน่ และก็ขอถือโอกาสนี้เป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของพวกเราชาวบ้านฮักเป็ดน้อยในวันที่ 25 ธันวาคม 66 นะคะ ติดตามรับชมพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลก ข้อมูลอัปเดตวันที่ 23 เดือน 12 2566 08.00 น. นะคะ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่เริ่มนะคะ เริ่มส่งเริ่มเขาเรียกว่าอะไรมอบมาลัยน้ำใจให้แล้วนะคะ ในเป็นบางส่วนนะคะ ก็ทยอยไปเรื่อยๆนะคะ จากบ้านฮักเป็ดน้อยเนาะผู้ดูแลหลักก็คือคุณธวัชชัยนะคะ คุณธวัชชัยศรีลาดเรา ก็เริ่มทยอยมาแล้วให้มาลัยน้ำใจนะคะ กอดใจให้หล่าแน่อย่าลืมนะคะ อย่าลืม 9 นาฬิกาตรง 9 นาฬิกาจุด00 น.พวกเราก็อย่าลืมเข้าไป ปั่น TESER กันนะคะสำหรับ TESER ของ ซิงเกิลกอดใจให้หล่าแน่นะคะ ของศิลปิน สาวน้อย จากสปป.ลาวนะคะ หล้าลำละครอินสีเชียงใหม่เนาะดอกไอ จำปาแดนสวรรณเขตจำปาเมืองลาวของเรานะคะจำปาสปป.ลาว อย่าลืมเด้อ FC พี่ๆน้องๆนะคะ เป็น เราก็พร้อมเชียร์นั่นแหละค่ะ TESER พร้อมเชียร์พร้อมทุกอย่างนะคะ พร้อมอยู่แล้วสำหรับ FC ใช่ไหมคะ ก็จะนี่แหละพร้อมกันเลยนะคะ ก่อน Merry Christmas เนาะ Merry Christmas ก็ประมาณวันที่ 25 นะคะ TESER ก็ปล่อยก่อน 23 ปล่อยก่อน 2 วันเอง 23 24 25 ก็จะเป็นเพลงเต็ม MV มาเต็มนะคะ ทุกอย่างเต็มเนาะพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ FC พลังบวกทุกท่าน พวกเรารอเชียร์รอปั่นกันนะคะ นี่แหละบ้านในเพจบ้านฮักเป็ดน้อยก็จะมีอะไร ที่ให้พวกเราได้เข้ามาอัปเดตข้อมูลกันเรื่อยๆนะคะ เข้ามาดู ซึ่งก็วันต่อวันเลยนะคะแอดจะเข้ามาดูทุกวันนะ ก็นี่แหละได้ข้อมูลดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งมาลัยน้ำใจเนาะมอบมาลัยน้ำใจส่งท้ายปี 66 นะคะ พวกเราก็จะ FC พลังบวก FC พ่อพ่อแม่แม่ก็จะร่วมกันร้อยมาลัยน้ำใจให้กับกอดใจให้หล่าแนนะคะ มาลัยน้ำใจกอดใจให้หล่าแนนะคะ ก็ขอเชิญนะคะ ขอเชิญพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่นะคะ พี่น้องพ่อฮักแม่ฮักนะคะ FC ทุกคนทุกท่านเนาะมาร่วมกันทำมาลัย เพื่อมอบให้น้องหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่ ในการ ร่วมทำบุญเนาะถือว่าเป็นการร่วมทำบุญนะคะ ร่วมทำบุญสร้างนะคะ ยังไม่ขึ้นนะกำลังจะสร้างนะคะ กำลังจะสร้างนะคะ ในวันที่ 25 นะคะ ก็จะมีทีมงานมี FC พลังบวก หรือยูทูบเบอร์พลังบวกหลายๆ คนหลายๆ ท่านจากทางฝั่งประเทศไทยได้ไปร่วมนะคะ ร่วมแสดงความยินดี ร่วมทำบุญสร้างบ้าน ยกเสาเอกเสาโทนะคะ ฉลองเพลงด้วยนะคะ เพราะว่าในวันที่ 25 เขาก็จะปล่อยเพลงเต็มนะคะ MV เนาะ MV ก็ ปล่อยเพลงเต็มนั่นแหละค่ะ ก็คือมีครบหมด ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนร้องเสียงดนตรีอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นการฉลองกอดใจให้หล่าแนแล้วก็ขอนะคะ ทางทีมงานบ้านฮักเป็ดน้อยก็บอกว่า ขอถือโอกาสนี้เป็นกิจกรรมในการนะคะ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ของพวกเราชาวบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ ในวันที่ 25 นะ วันที่ 25 นะสำหรับการไปร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ร่วมทำบุญสร้างบ้านเสาเอกเสาโท ให้กับศิลปินในดวงใจหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะคะ พวกเรานะคะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมในวันที่ 25 ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพร้อมกับ ชมเนาะชมซิงเกิลกอดใจให้หล่าแนพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ พวกเราอย่าลืมนะคะ แล้วก็ร่วม เขาเรียกว่าอะไรร่วมไม่ใช่บริจาคเนาะเป็นการร่วมมอบมาลัยก็คือทำมาลัยร่วมกันระหว่างบ้านฮักเป็ดน้อยกับ FC พลังบวก FC ทุกคนทุกท่าน FC หล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะคะ ก็เป็นการส่งท้ายคือเป็นโอกาสดีๆเนาะเมื่อได้ไปร่วมแสดงความยินดีในการสร้างบ้านใหม่ของน้องแล้วก็ถือโอกาสด้วย เพราะว่ามันก็ FC หลายๆคนหลายๆท่านก็ไม่ได้ไปบ่อยๆนะคะ ส่วนมากก็จะเชียร์อยู่ทางฝั่งประเทศไทยนะเมื่อได้เดินทางไปแล้วก็ ทางบ้านฮักก็ขอถือโอกาสนะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ เป็นอะไรที่มันลงตัวเหมาะเจาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ร่วมสร้างเนาะร่วมแสดงความยินดีในการสร้างบ้านใหม่ของน้องเสาขึ้นเสาเอกเสาโทนะคะ ก็คือ แล้วก็มันเป็นวันดีๆ อีกวันหนึ่งที่น้องได้ปล่อยทางทีมงานบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ ก็จะได้ปล่อยซิงเกิลกอดใจให้หล่าแนด้วย ก็ถือเป็นการร่วมฉลองไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลกอดใจให้หล่าแน แล้วก็ฉลองวันคริสต์มาสด้วย แล้วก็ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปี 66 เนาะต้อนรับปี 67 หรือส่งท้ายปี 2023 ต้อนรับปี 2024 นะคะ เป็นเรื่องดีๆจริงๆนะคะ มันเหมาะเจาะเหมาะสมนะคะ ลงตัวเนาะเป็นฤกษ์งามยามดีจริงๆนะคะ หลายๆเรื่องพร้อมกันเนาะในวันที่ 25 นะคะ ส่วน TESER ก็คือปล่อยวันที่ 23 วันนี้เนาะในเวลา 9.00 น.นะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมเข้าไปปั่นไปเชียร์ TESER ด้วยสำหรับแอดแล้วสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณ FC พลังบวกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ รวบรวมวันเวลาดีๆนะคะ มาอัปเดตข้อมูลให้ฟัง ฉบับย่อก็คือคลิปเนาะคือจะพูดแต่เรื่องที่สำคัญสำคัญเอาหัวข้อมาพูดนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก ขอบคุณการสนับสนุน ขอบคุณการให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในนามของวีวีนิวขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ